แหละ ตอนนี้ 6:04 เราพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับแล้วช่วงหน้าฮะช่วงหน้า เมื่อวานยังไงนะ ลูกติดยาพ่อกอดร้องไห้ใช่ไหม
ใช่
วันนี้ลูกติดยาขังทั้งหมดอยู่ในบ้านครับ
เอา
MP กรุ๊ปประเทศไทยเปิดห้องปฏิบัติการ Health Plus Global Wellness Service and Genetic Laboratory ก้าวใหม่แห่งการเปลี่ยนแปลงบริการทางการแพทย์ไปสู่การพัฒนาที่ดีขึ้นในอนาคตเพื่อการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมได้รับเกียรติจากท่านองคมนตรีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยเป็นประธานเปิดงานซึ่ง HP Lab จะสามารถนำไปสู่การวางแผนสุขภาพในระยะสั้นและระยะยาวได้พร้อมกันนี้ได้มีการจัดงานบรรยายทางวิชาการจากวิทยาการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการแพทย์เสนอนวัตกรรมใหม่ในปี 2023 นี้อีกด้วย